ดูพระเป็นดูพระเก่งครับพี่บัวลอย
งานนิดเดียวครับซื้อพระแท้ไปดูครับ
อ่า
แต่คำว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระแพงไม่จำเป็นพระที่ต้องเป็นที่เล่นหา
อืม
ซื้อดิน ห้าร้อยปีไปดู
อืม
วัดกระชายก็ได้ ไม่กี่บาท
อืม
อ่าซื้อดินร้อยปีไปดูดินห้าร้อยปีนี่ไปเอาวัดกระชายไปดู
อืม
อ่าดิน นะครับร้อยปีจะไปยากอะไรวัดลิงโขกไหมครับ
อ่า
พอพ่วงวัดกกไงครับ
อืม
อ่าอยากดูพระปานเป็นซื้อพระปานดงตาล ไปดูนี่อยากจะดูนะเหรียญ หลักล้านเป็นคุณก็ไปดูความเก่าจากเหรียญสตังรู
อืม
อ่าไปดูเงินเก่าจากเหรียญเฟืองรอห้า
เหมือนกัน
ไปซื้อเหรียญหลวงพ่อที่ไม่แพงพวกเหรียญหมั่นเรียน ถูกป่ะเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ย อ่าไปดูธรรมชาติความเก่า นะครับก็จะสามารถดูพระได้ นะไปหาพระแท้ดูให้ชินตา เจ้าสัวปูบุญมีเนื้อทองคำไหมปรากฏว่ายังไม่เคยเห็น
เหลือต้องทำ
ผมอะยังไม่เคยเห็น
อืม
ถ้าเป็นเจ้าสัวหนึ่งนะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอส เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อ่าปูบุญต่อครับว่าผงยาปูบุญพิมพ์ลีหลังตะลุงสาเหตุที่แพงพิมพ์อื่นแบบก้าวกระโดดเพราะเหตุใดประสบการณ์ครับ
และอย่างองค์ใหญ่เนื้อยาเยอะ
เอาเหอะประสบการณ์โอทุกอย่างนะ
อ๋อ
องค์พิมพ์นี้มีคนแขวนแล้วเป็นเศรษฐี
อืม
แล้วก็บอกว่าแขวนพิมพ์เนี้ยได้เป็นเลื่อนตำแหน่งเลยเว้ย เนี่ยอยู่ๆเนี่ยได้แขวนพระพิมพ์เนี้ย รวยเลยปีเดียวรวยเลย จริงเหรออีกคนไปหาพระพิมพ์นี้มาแขวน ได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนกัน ปีเดียวรวยเหมือนกันนั่นคือประสบการณ์ที่การันตีว่าใครแขวนพระองค์นี้ก็ได้ในสิ่งเดียวกัน เขาจึง มีความอยากได้แล้วจึงให้ราคา หายดียังก็ดีขึ้นเยอะครับ สวัสดีครับพิมพ์เสมาคล้ายหลวงพ่อทวด เอาพี่ส่งมาดูผมนึกไม่ออกหรอกนะแต่ถ้าเป็นเสมาอาร์มมันนั้นแพง คล้ายๆอาร์มหน่อย ขอความรู้สมเด็จแช่ไห มีสมเด็จแช่ไหนะครับก็คือพระของ นะฮะ บุอ้นบางจาก ในยุคแรกนะ นะซึ่ง นะ มีทั้งเป็นพระถอดพิมพ์จากสมเด็จวัดเกศชัยโย ยุคต้นจะเป็นปู่อ้นวัดบางจาก นะซึ่งเอาพิมพ์พระสมเด็จโตเนี่ยมาถอด ครับ ทำไมมีคนบอกเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลน ถึงบอกว่าพระลึกลับไม่ลึกลับครับไม่ลึกลับไม่ลึกลับเลย เขาบอกว่าลึกลับเพราะเขาไม่รู้คนรู้ก็ไม่ลึกลับ ครับพี่หมู อ่า นะครับอ่ามีคนบอกว่า มีคนบอกทำไมสนุกแทงยากดูว่าไอ้คนแทงเป็นมันก็ไม่ยาก ไอ้คนแทงไม่เป็นมันก็ยาก ครับ วันนี้ได้ความรู้จากคำถามของเพื่อนๆชายผมมีปิดตาหลวงพ่อเงินเนื้อดินเก่ามากๆค่าเก่าก็คือแท้ครับ รอย สมเด็จฐานสิงห์เนื้อเดียวกับสมเด็จวัดเกศชัยโย เก่าคือทันอ่าพี่รอยยิ้มนักสู้ ขอเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้นะเก่าคือแท้ครับ อ่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าเก่าหรือไม่เก่าก็ไปเทียบเคียงกับสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จกับสมเด็จวัดเงินคลองเตย รูปหล่อพ่อเงินที่อาจารย์แจ้สร้างทำต้องเงินไหมทันครับอันนี้ผมบอกเลยว่าทันจากเนื้อหา อ่านะครับและร่องรอยการผลิตแทงตะไบแขนเหมือนห้วยเขนทันครับ
อาจารย์รู้จักประวัติพระสมเด็จวัดขุนอินทร์ประมูลไหมครับ
จะกุไหนก็แล้วแต่ ผมดูที่พระ นะครับ ให้เจอที่ขุนอินให้เจอที่กลางคลองข่อยให้เจอที่ วัดเกตวัดสตือวัดพิเพียร เป็นพระสมเด็จโตเขาก็ไม่ขายเป็นวัดขุนอินหรอกครับ
ขอเสียงสองไอ
นะเออใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้ เขาก็ไม่ได้ขายเป็นขุนอินหรอกครับเขาก็ขายเป็นพระสมเด็จโต ก็เหมือนเต่าหลวงปู่หลิวอะ
เรียก
ตอนนี้ไปอยู่ในตู้เซียน
อืม
ไปอยู่ในบ้านเสียเกตไปอยู่ในบ้านเสียโอ๊ต คุณไปเจอที่บ้านเสียเกตใช้เต่าปู่หลิวไหม
ใช่
อ่ะแล้วพระสมเด็จโตคุณไปเจอที่วัดอื่นหรือไปเจอใน ตู้ของเซียนพระก็ไม่ได้เจอที่วัดระฆังใช่พระสมเด็จโตไหม
ใช่
มันอยู่ที่วัตถุ มันไม่ได้อยู่ที่สถานที่เจอ
เหรียญเสมาปุรอดวัดวังน้ำวนเป็น ขอบปั๊มหรือตัดหรือข้างเลื่อย
ตัดครับตัดตัด อ่ะมา อาจารย์รู้จักประวัติสมเด็จคุณชายแล้วก็คือเอาง่ายๆนะเมื่อไหร่ที่มีการแตกกุเพื่อนๆฟังไว้นะครับจะมีการเอาผงเก่ามากดทำพระ โดยมักจะเอาไอ้พิมพ์เนี่ย พระที่เจอองค์สวยๆในกุนั่นแหละถอดพิมพ์ไว้ การถอดพิมพ์คือเอาไปกดใส่ดินเหนียวก็ได้ กดใส่ดินเหนียวอะนะแล้วรอให้ดินเหนียวแห้ง และเอาไปเผาให้เป็นบล็อก ก็สามารถไปเอาเศษแตกหักอะมาบดบดบดรวมผสมแล้วกดเป็นพระใหม่ได้
นี่มา
อ่านั่นแหละครับ นะแต่ทั้งมันทั้งมวล คือ คุณต้องเก็บ วัตถุที่เจอตอนแตกกุไว้ อ่าอย่างสมเด็จขุนอินน่ะ ผมคิดว่าเขาเก็บนะ มีคนเก็บ พระเครื่องไว้ นะครับ อ่า ซึ่งที่เขาเก็บไว้อ่ะ ก็เป็นพระแท้ ผมมีผมมีหลายองค์เลยขุนอินน่ะ ขอเสียงสอง บูลลี่สัตว์อสูรจะไปบูลลี่เขาทำไม
มีผู้รู้กล่าวว่าสมเด็จพระอ้นยุคต้นสร้างราวปีสองสี่สามศูนย์
ก็ตามประวัติท่านนะครับประวัติท่าน นะคือปีไหนก็ได้แต่ต้องทันชีวิตท่าน คือท่านสร้างถ้าถ้าไม่ทันชีวิตท่านก็คือท่านไม่ได้สร้าง
อาจารย์ครับตะกรุดเก่าด้านในน่าจะเป็นแผ่นตะกั่วแล้วหุ้มด้วยหนังอะไรสักอย่าง
อ๋อท่านบริยะก็ได้ครับนะพี่ริยะประเด็นคือตอนนี้เรารู้หรือยังว่าปู่อ้นอ่ะมรณภาพปีอะไร อย่างปู่ภูอ่ะ ไม่ต้องแปลกใจผมคุยกับพี่อริยะผมคุยรู้เรื่องแน่นอน ปู่ภูเนี่ยท่านอายุร้อยกว่าปี โอโอ search ประวัติปู่ภูเอาแน่ๆดิท่านท่านอายุกี่ปีร้อยเจ็ดปีหรือหรือเปล่า
หลวงปู่ภูภูมีเอาผมกี่ข้างง่ายหรอไหม
ก็แล้วแต่เลยไปไปเนี่ยวันนี้จะได้บอกชัดเจนว่าปู่ภูเนี่ยปู่ภูเป็นคนจังหวัดตากนะ
ประวัติหลวงปู่ภูวัดอิน
อ่าท่านเนี่ยอายุร้อยกว่าปี คุณไม่ต้องแปลกใจท่านไม่ใช่อายุเจ็ดแปดสิบปีแล้วมรณภาพท่านอายุร้อยกว่าปี ด้วยความที่อายุร้อยกว่าปีเนี่ย ท่านจึงสร้างพระเครื่องทั้งตั้งแต่ทันสมเด็จจนมาถึงปีเจ็ดศูนย์นะ ใช่ไหมครับพี่ริยะ ดังนั้นพระหลวงปู่ภูอ่ะ ปีเจ็ดศูนย์น่ะ ก็เพิ่งเท่ากับยุคพ่อแฉ่งป่ะ ใช่ไหม ปีเจ็ดศูนย์ของปู่ภูเนี่ย นะก็เพิ่งจะ เท่ากับอะไรอ่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบพระผง นะฮะ
หลวงปู่ภูได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปีสองสี่สามสี่
วัดป่อฝ้ายก็ได้ เอาประวัติท่านเกิดเมื่อไหร่มรณภาพเมื่อไหร่มันง่ายนิดเดียว
อ๋อแล้ว ท่าน ท่านเกิดพศสองสามเจ็ดสาม
สองสามเจ็ดสามอ่ะ สองสามเจ็ดสามนี่ก็คือเอาเอาง่ายๆสองสามเจ็ดสี่มาถึงสองสี่หนึ่งสี่ อายุสี่สิบแล้ว ท่านอยู่กับสมเด็จโตในอายุสี่สิบแล้ว
หลวงปู่ภูท่านมรณภาพเมื่อวันเสาร์ที่หกสองสี่เจ็ดหก
ร้อยสามปี
ใช่ถูกต้อง
ปู่ภูอายุร้อยสามปี ดังนั้นพระหลวงปู่ภูอ่ะทำไมบางองค์ ที่หยิบมาถึงไม่เก่าคุณไม่ต้องแปลกใจนั่นคือยุคปลาย ยุคพระที่ท่านสร้างปีเจ็ดสิบน่ะก็เพิ่งจะใกล้ๆกับพระครูมูล วสุทัศน์ยุคต้นใช่ไหมครับพี่อริยะ อ่าประวัติปู่อ้นเนี่ย หาได้ชัดเจนก็จะไม่คลุมเครือแล้ว ในหนังสือพระหลวงพ่อกับวัดน่าจะมี ใบให้ แต่ปู่ภูเห็นไหมครับท่านอายุร้อยกว่าปีฉะนั้นพระปู่ภูที่สร้างปีสองสี่ สามศูนย์ กับพระปู่ภูที่สร้างปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะ มันจะเก่าเท่ากันไหม
ท่านบอกว่าท่านท่านสร้างพระมาเรื่อยจนท่านมรณภาพอ่ะ
ถูก ดังนั้นพระปู่ภูที่สร้างปีสองสี่สามศูนย์กับสร้างปีสองสี่เจ็ดศูนย์มันจะเก่าเท่ากันไหม เออแต่แน่ๆพระหลวงปู่ภูอ่ะต้องไม่ใหม่เหมือน วัดระฆังร้อยปี สมเด็จหลวงปู่ภู ต้องไม่ใหม่เหมือน วัดอินเก้าห้า ต้องไม่ใหม่เหมือนพระสดปากน้ำแค่นั้นพอแล้ว แต่ถ้าสมเด็จปู่ภูเนี่ยเอกลักษณ์พิมพ์ใช่ มีความเก่าที่ดูไปแล้วนะเข้าใจได้ว่าเป็นพระปีเจ็ดศูนย์นะแต่อาจจะไม่เหมือน ปีสามศูนย์เนี่ย ก็คือแท้ยุคต้นกับยุคปลาย นะครับ การเล่นพระตามประวัติที่ถูกต้องจะทำให้เราได้คล้องพระแท้มากขึ้น แต่ถ้าเล่นพระตามที่เคยเห็น เรามาเล่นพระยุคหลังปีสองพันห้าร้อยเนี่ย ไม่เอาประวัติศาสตร์ถูกต้องเข้ามาใช้คุณก็จะตีพระที่ไม่เหมือนองค์ที่คุณขายกันว่าเก๊อันนั้นมันก็พลาดที่จะได้แขวนพระ นะแท้ๆดีๆไป ครับ ยังมีคนเข้าใจว่าปู่ภูทันสมเด็จโตตอนท่านยังเป็นเณรก็คิดว่าปีเจ็ดศูนย์ท่านอยู่ไงอายุท่านเนี่ยอาจจะแปดสิบ อ่าก็คิดว่าท่านเนี่ย โอ้สี่สิบเลย นะสี่สิบแล้ว ถ้าท่านบวชยี่สิบนี่อยู่กับสมเด็จโตสิบกว่าปีนี้สุดยอดแล้ว ปู่ภูยุคต้นอายุต่างกันมากใช่ขุนแผนเคลือบเก่า สุดคือกุไหนครับ ท่านใดสร้างเอาว่า รู้ว่าใครสร้างอ่ะยังพักไว้ก่อน อ่าแต่เก่าไม่เก่าสามารถเปรียบเทียบได้จากน้ำเคลือบ นะใช่ไหมครับ อ่าน้ำเคลือบมันก็ต้องมีความเก่ากว่าชะแลก เพราะสมัยก่อนไม่มีชะแลก น้ำเคลือบเป็นแบบไหนก็ไปเปรียบเทียบกับโอ่งโบราณ เห็นไหมครับอ่าโอ่งโบราณ อ่าถ้าเกิดว่าน้ำเคลือบพระขุนแผนที่ได้มามันเป็นนะเคลือบผมจะเรียกว่าเคลือบแก้วก็ได้ แบบนั้นแหละไม่ใช่ชะแลก ไม่ใช่ยูนิเทนเนี่ยอันนั้นก็คือนะแท้แล้ว มีพุทธคุณดีแล้ว อ่าแต่จะถามว่าใครสร้างเนี่ย นะครับเอาว่าเก่าแล้วคือดีหมด และท่านน่าจะสร้างพระปีไหน อ่าพี่ไปรัตพูดถึงใครก่อน
สมเด็จหลวงปู่ยุคปลายสร้างโดยหลวงปู่เลี่ยมเนื้อพระใกล้เคียงกับสมเด็จหลวงปู่เลี่ยมมาก
ครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ถ้าเป็นปู่เลี่ยมเองอะ ที่เป็นของปู่เลี่ยมเองนะถ้าคือใครเสกคือพระคนนั้น ปู่เลี่ยมสร้างให้ปู่ภู ก็คือพระปู่ภูเพราะปู่ภูเสก อ่าแต่นะในยุคปู่ภูเจ็ดศูนย์เนี่ยก็จะเทียบเทียบกับพระสมเด็จพระครูละมูล อ่าอย่างเงี้ยเราดูได้ครับเก่ากว่าเก้าห้า อ่าแค่นั้นเอง ความรู้มีที่นี่ยินดีครับอ่ามีคำถามอะไรอีกไหมอีกสักสิบคำถาม
ปู่ภูครับที่ที่เขาถามเมื่อกี้เนี้ย
ปู่ภูท่านถามว่าอะไรนะ
ที่ถามว่า แล้วท่านน่าจะสร้างพระปีไหนครับ
ไม่น่าจะเลยท่านก็สร้างพระตลอดเวลาตั้งแต่อยู่สมเด็จโตแล้ว ก็สร้างตั้งแต่สองสี่ เนี่ยหนึ่งห้า จนมาถึงสองสี่เจ็ดศูนย์แล้วครับ อ่า
คืนนี้เป็นรายการตอบปัญหาสารพันพระเครื่องเลยครับอาจารย์
ยินดียินดี
แต่ก็แต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะถ้าก็ถามกันอย่างนี้
ใช่ ทุกคำถามมีคำตอบถ้าคำตอบของผมคุณเข้าใจได้นั่นคือความจริงนะ อ๋อนี่พี่ชายมาแล้วน้องเบิร์ดแลนด์อันนี้นะโค้ชบอยมาสวัสดีครับทวีสามารถเข้ารอบสี่
เจ้าสัวปู่บุญมีรุ่นไหนทันท่านไหมครับ
พี่ใจเย็นนะ ทันท่านก็เจ้าสวนหนึ่งไง นะที่องค์เป็นล้านๆนะครับนั่นแหละทันครับ อ่า อ้าวมา เดี๋ยวประมาณสักอีกสิบนาที นะ จะเริ่มเข้าสู่การแบ่งปันพระเครื่องก็ได้ ตามหมอให้หน่อยเดี๋ยวลูก พระนอนมีในวัดระฆังไหมต้องเข้าไปดูที่วัดครับ แต่แน่ๆในวัดระฆังมีพระศรีอาน
อืม เสีย
อ่าขอบคุณครับศึกษาก่อนสะสมอาจจะต้องอย่างนั้นครับก่อนจะจ่ายตังค์ต้องศึกษาก่อน โอ้คุณต่อวิโรจน์เข้ามา
อ้าวสวัสดีเพื่อน
ไอโอเอ้ย นะ
เขาบอกว่าให้ผมเป็นลูกพี่ ตะกรุดร้อยปี
เข้ามาได้ความรู้ครับ
ตะกรุดร้อยตะกรุดอายุเป็นร้อยปีมีกลิ่นหอม มีวัดไหนบ้างครับ
อะไรก็เรียกกลิ่นสาบรัก
อืม
อ่า
ขอลุยคำถามเรื่องปู่บุญต่อครับ
ก็ได้ครับแต่พระสมเด็จหลวงปู่เลี่ยมจะสร้างพิมพ์ต่างกับปู่ภูแต่เนื่องจากสูตรเนื้อใกล้เคียงกันจนมีคนหลงผิดอ่าเขาจึงบอกว่าเล่นยุคต้น
วันนี้นะ
ก็จะแยกความเก่าได้สบาย
ถ้ารถมีปู่ภูมีปู่บุญมีที่เขาถามมานี่นะ เขาต้องสนใจกันแน่เลย
เงียบหน่อยได้ไหมโอเอาเอาว่านะเอาว่าไม่ต้องพูดได้ไหม
ฮะ อ่ะได้ได้ได้
เพราะว่ามึงพูดให้นะหางานให้น้ามึงตลอดเลยมึงไม่ต้องพูดได้ไหม
ได้ได้
นะฮะ มันรักแฟนเพจมากว่าจะหางานให้ผมตลอดอ่ะ
เอาประเด็น
อ่ะถามว่าไงฮะ
อ่ะแบงค์
อ่า พระผงจินดามณีปู่บุญ กับปู่บุญชีประเสริฐแยกกันยังไงครับ
พิมพ์ไงครับเอกลักษณ์พิมพ์ต่างกัน
อืม
ครับ
อ่าเอกลักษณ์พิมพ์ต่างกันครับ
ใช่ครับก็เหมือนอีซูซุกับโตโยต้าต่างกันยังไงครับ
เจ้าสัวปู่บุญมีเนื้อดินไหมครับ
หืม
เจ้าสัวปู่บุญมีเนื้อดินไหม
ก็ ยังไม่เคยเจอที่เก่าและเป็นเนื้อดิน
อืม
อ่า แต่ถ้าเจอแล้วมันเก่าก็เข้าใจได้แต่ถ้าเจอแล้วไม่เก่าก็ไม่ใช่
อืม สวัสดีพี่ลงกึ่งหูช้างครับสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์โอ๊ตถ้าหากมีเวลามาชมไลฟ์สดตลอดครับ
ขอบคุณครับ
ที่ชิมพักกรุอ่า
อืม
<laughs> โอ้โห เข้ามาได้ความรู้ตลอดครับอาจารย์น้องโอจุดประเด็นจุดไฟอีอี
ครับ
เมื่อคืนได้ประโยชน์เรื่องบล็อกพระมากๆเลยครับขอบคุณอาจารย์มากๆ
โอเคครับอาจารย์ครับกลีบบัวปูไข่เชิงเลน้ำเคลือบใช่ ก็ น้ำเคลือบถ้าเป็นน้ำเคลือบแบบน้ำเคลือบโอ่งอันนั้นก็คือแท้
อ๋อ
ปูไข่มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอที่นี่ฮะ นะครับแล้วพระปูไข่ที่ที่น่าใช้คือกลีบบัว
วันนี้ได้หลวงพ่ออุตตมะมาบ้างไหมครับอาจารย์
ผมมาเก็บไว้เยอะมากพ่ออุตมะน่ะ ซื้อทุกวันชอบ
อืม
ใครมีพ่ออุตมะก็ต้องเอามาขายผมละ
ใช่
เพราะผมซื้อด้วยศรัทธาผมซื้อตลอด
เริ่มต้นยังไงครับกับ ไม่เคยเล่นพระ สำหรับคนไม่เคยเล่นพระถึงดูพระเป็นดูพระเก่งครับพี่บัวลอย
งานนิดเดียวครับซื้อพระแท้ไปดูครับ
อ่า
แต่คำว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระแพงไม่จำเป็นพระที่ต้องเป็นที่เล่นหา
อืม
ซื้อดิน ห้าร้อยปีไปดู
อืม
วัดกระชายก็ได้ ไม่กี่บาท
อืม
อ่าซื้อดินร้อยปีไปดูดินห้าร้อยปีนี่ไปเอาวัดกระชายไปดู
อืม
อ่าดิน นะครับร้อยปีจะไปยากอะไรวัดลิงโขกไหมครับ
อ่า
พอพวกวัดกกไงครับ
อืม
อ่าอยากดูพระปานเป็นซื้อพระปานดงตาล ไปดูนี่อยากจะดูนะเหรียญ หลักล้านเป็นคุณก็ไปดูความเก่าจากเหรียญสตังรู
อืม
อ่าไปดูเงินเก่าจากเหรียญเฟืองรอห้า
เหมือนกัน
ไปซื้อเหรียญหลวงพ่อที่ไม่แพงพวกเหรียญหมั่นเรียน ถูกป่ะเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ย อ่าไปดูธรรมชาติความเก่า นะครับก็จะสามารถดูพระได้ นะไปหาพระแท้ดูให้ชินตา เจ้าสัวปูบุญมีเนื้อทองคำไหมปรากฏว่ายังไม่เคยเห็น
เหลือทองคำ
ผมอะยังไม่เคยเห็น
อืม
ถ้าเป็นเจ้าสัวหนึ่งนะ
ยังไม่เคยเห็นครับพี่
อ่า
สวัสดีครับอาจารย์ได้ทุกคำถามได้ทุกคำตอบเลยครับอ่าและพัดยศเล็กพระอุตตมะออกกี่วัดครับ
ก็เอาว่าพอสอให้ทันหลวงพ่ออุตตมะยังไม่มีเก๊ไง
ใช่โอดีเลย
อาจจะวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าซื้อตอนนี้ยังไม่มีเก๊ นะให้ดูว่าทันหลวงพ่ออุตตมะก็คือใช้ได้หมด เวลาผมเก็บพระด้วยศรัทธาคุณเชื่อไหม พ่อแพรพ่อผางพ่อขอมเนี่ย ผมเก็บทุกพศทุกรุ่นที่ทัน
อืม
ขอให้ทันท่านเสก ครับ อ่ะมีคำถามอะไรอีกให้อีกหนึ่งคำถาม นะครับ
อยากได้พระดีพุทธคุณสูงครับอาจารย์แนะนำหน่อยครับ
เยอะ แต่พุทธคุณสูงของพี่อ่ะพี่ต้องการพุทธคุณด้านไหนอ่ะ
อ่า ต้องการพุทธคุณด้านไหนครับพี่
อ่าแล้วก็มีเรทราคาอีก มันก็เหมือนรถอ่ะอยากได้รถดีๆพี่ รถอ่ะมันก็ขับถึงเหมือนกันน่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพี่จะเอารถยุโรป เบนซ์วอลโว่ บี เอ็ม ก็แพง
อืม
นะครับ
อาจารย์มี ประวัติหลวงพ่อสำอางวัดท่ากระทุ่มบ้างไหมครับ
เล่าโดยย่อๆนะเพราะอ่างท่ากระทุ่มเนี่ย
อยู่ไหน
ท่านเป็นพระที่ดูหมอเก่ง แล้วท่านก็สำเร็จวิชามีวิชาในเวลาคนเป็นไส้ติ่งหรือคนปวดท้องเนี่ย นะท่านจะใช้มีดเนี่ย นะตัดไส้ติ่งให้ได้โดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัด แล้วหายนะเมื่อหายแล้วเนี่ยก็จะทำการไหว้ครูโดยกล้วยบวชชีหนึ่งหม้อ
อ๋อ
นะท่านสามารถที่จะมีวิชาดูดวงทำนายทายทักคนได้เหรียญของท่านเนี่ยท่านสำเร็จวิชาดับดาว เหรียญของท่านเนี่ยที่เป็นเหรียญดาวที่แพงที่สุดในประเทศไทย
อืม
อ่านะเป็นเหรียญดาวและปางลีลา นะครับ ปรากฏว่า นะ เมื่อท่านโด่งดังแล้วเก่งขนาดนี้ มีเชื้อพระวงศ์จะมาให้ท่านดูดวงให้
อืม
นะครับ ท่านไม่ดูให้ อ่าท่านไม่ดูให้ท่านก็เลย หลบ จะเรียกว่าท่านก็เลยหลบ
อื
นะครับอ่าอ่าก็แล้วคราวนี้นะครับ
ม
เขาเรียกว่าเมื่อท่านหลบอ่ะ นะท่านก็เลยลาสิกขา เหรียญของท่านเนี่ย นะเป็นเหรียญที่เกิดประสบการณ์มากในท่ามะกา นะพอเวลาอาจารย์อางนะลาสิกขาคำว่าลาสิกขาไม่ใช่ว่าพระท่านจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็มีฆราวาสเยอะแยะที่เสกของได้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็ เหรียญของท่านก็ยังเป็นที่ต้องการนะใช้คุ้มครองตัวของคนจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าบางคนก็คิดว่าพระลาสิกขาไม่เก่ง เป็นจุดด่างพร้อยอะไรก็แล้วแต่ก็เลยทำให้ดาวพระจุลเนี่ย แพงกว่าดาว
เออ
หลวงพ่อสำอาง
อ๋อ
ครับ
ก็จุ่มวัดเขา
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย